เรื่องของข้อมูลของนักเรียนเอง แล้วก็ข้อมูลของท่านผู้ปกครองนะคะเราก็จะกรอกข้อมูลของลูกเราเนี่ยเข้าไปในระบบ ซึ่งในระบบของการจัดทำระบบวิชาการเนี่ยมีอยู่หลายระบบนะคะ ตั้งแต่ระบบทะเบียนที่เป็นบัญชีรายชื่อ นะคะ แล้วก็ระบบที่ จะต้องส่งข้อมูลไปยังสพฐก็คือระบบ DMC ระบบ DMC สำคัญยังไง สำคัญก็คือ รายชื่อของลูกของเราหนึ่งคนเนี่ยจะมีผลกับยอดเม็ดเงินที่จะลงมาบริหารที่ โรงเรียนของเรา นะคะ เพราะฉะนั้น รายชื่อทุกคนก็คือจะมีผลกับเงิน ลูกจะได้ รับเงินสดเลยไหม บางคนมีคำถามแบบนี้ หนึ่งคนจะได้เงิน 2,500 กว่าบาท นักเรียนได้รับเงินสดไหมคะ ท่านผู้ปกครองคิดว่านักเรียนได้รับเงินสดไหมคะ ไม่ได้นะคะ ในส่วนของเงินรายหัวเนี่ยเราจะนำมาบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็น ค่าหนังสือเรียน ค่าสมุด ค่าอุปกรณ์ ค่าชุดต่างๆ ทุกอย่างเนี่ยจะถูกจัดสรรไปในส่วนต่างๆ รวมไปถึง เวลาที่ลูกจะต้อง เข้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เข้าค่ายลูกเสือ นะคะเนตรนารี หรือแม้กระทั่งกิจกรรมม.ปลาย และรวมไปถึง การที่เรานำลูกๆไป ศึกษาดูงานนอกสถานที่ ก็คือทัศนศึกษาทุกอย่างใช้เงิน ไม่ใช่ว่าใครไม่ไปได้รับเงินแบบนี้ ไม่ใช่นะคะ เพราะเวลาที่เราไปทัศนศึกษาเราต้องเช่าเหมารถเป็นคันหนึ่งคนไม่ได้ไปเราก็ต้องจ่ายค่ารถเหมือนเดิม อันนี้คือส่วนที่ต้อง ชี้แจงให้ท่านผู้ปกครองทราบนะคะ ทีนี้ในส่วนของที่ผู้ปกครองจะต้องรับทราบในส่วนของงานวิชาการก็คือ ลูกๆจะ มีผลการเรียน นะคะ ผลการเรียนเนี่ย โดยปกติโดยทั่วไปทุกๆโรงเรียนเลย ลูกจะมีผลการเรียนที่ ติดอะไรคะ ติดศูนย์ติดรอแล้วก็ติดมศ ซึ่งส่วนนี้ มันเป็นผล ทำให้ลูกไม่จบการศึกษาในแต่ละช่วงชั้น ตอนนี้คุณครู ติดตามนักเรียนทุกวัน นะคะ เพื่อให้ลูกเนี่ย ไปแก้โดยปกติของเรานะคะ เรายึดตามระเบียบของสพฐรวมถึงกระทรวงศึกษาธิการนะคะว่าในการแก้ไขศูนย์รมศ นะคะ นักเรียนจะต้องดำเนินการ อย่างไร อันดับแรกก็คือ เมื่อมีการตัดสินผลการเรียนไปแล้ว สมมุติว่าภาคเรียนนี้นะคะ ลูกของเราติดศูนย์ นักเรียนก็จะได้รับผลการเรียนไปแจ้งผู้ปกครอง ฝ่ายวิชาการจะปริ้นผลการเรียนที่เป็นปพ.6 ให้นักเรียนนำไปแจ้งกับผู้ปกครองนะคะ ถ้าเกิดมีผลศูนย์หรือรอหรือมส นักเรียนจะต้องดำเนินการในภาคเรียนถัดไปให้แล้วเสร็จ เราจะเปิดให้ซ่อมหรือแก้ไข 2 รอบนะคะ รอบที่ 1 ก็คือ ยกตัวอย่างเช่น เทอมนี้เด็กชายสมชายเนี่ยนะคะ ติดศูนย์วิชาคณิตศาสตร์ เปิดเทอมมาเดือนพฤษภา ก็คือตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภา ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนา ลูกที่ชื่อสมชายเนี่ยจะต้องดำเนินการติดตามแก้ในครั้งที่ 1 นะคะ พอหมดครั้งที่ 1 แล้วเราประมวลผลมีลูกมาติดต่อขอแก้เป็นจำนวนหนึ่ง เราก็จะเปิดให้อีก 1 รอบนะคะ ในเดือนมิถุนาอีก 1 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นลูกจะมีโอกาสแก้ศูนย์รมส 2 ครั้งในเวลา 2 เดือน คุณพ่อคุณแม่คิดว่าระยะเวลาเท่านี้เพียงพอที่ลูกจะแก้ทันไหมคะ?